น้ำมักผลไม้ร่วมทำงานไว้เถอะ
เออน้ำมักผลไม้รวมพี่น้องเอ้ย
โอ้ใส่โอ้ใส่สองใส่สองครับเนี่ย
ลอก
เอาแห้งก่อนเดี๋ยวลุยต่อ โอ้นวลจันทร์ใส่ไงเลยครับ เมนูมื้อนี้ครับผมทอดปลาส้มครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานา ช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม ครับนานามื้อนี้สิพานานาออกมาตกปลาครับผม คลองสองพี่น้องเช่นเดิมครับนานา ไม้นี่ก็อยู่ เนี่ยครับคลองนะมันจะมีคลองไอ้โคกงูเห่าครับผมที่เชื่อมต่อกับคลองสองพี่น้องครับนานา ครับ นานาจะมาก็เช็คพิกัดได้ครับผม ครับ วัดโคกหนองงูเห่าครับนานาอยู่ติดกับวัดเลยครับผม นะครับ คลองจะอยู่หลังวัดครับ ไม้เก่าผมตกนี่ก็จะเลยหนีไปประมาณสัก200-300 เมตรครับนานา ครับมาเบิ่งสภาพไม้กับประมาณนี้แหละครับผม ครับ เป็นป่าผักบุ้งของ คนในพื้นที่ครับผมเขามาเก็บผักบุ้งกัน ครับมาก็บ่ายเพิ่นครับ อยู่ไกลๆเพิ่นครับผม ครับเหยื่อมื้อนี้ก็เป็นน้ำหมักผลไม้รวมเช่นเดิมครับผม ครับนะเหยื่อผมมื้อนี้ เหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมครับมีส่วนผสมของจุลินทรีย์นะครับนั่นน่ะ ว่ามากับกากน้ำตาลแล้วก็ EM ครับ แสงแต้มเหรอ ครับน้าต้อยครับผมมาตกปลานำครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
ครับ โอ้นี่ก็หัวหน้าเพิ่นครับผม ครับอ้ายเพิ่นก็มาตกนำครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหยื่อน้ำหมักผลไม้รวม
ครับ
ครับ เดียวกันแล้วครับตุ๊กของผมครับมักมานำกัน ครับกระไดไปแน่แล้วครับส่วนหนึ่งครับนานา ส่วนหลายเป็นปลากระแยงครับกระมังครับ
เทียนแดง
เทียนแดงหมดโต้หันนะ โอ้กิน กระจอเลย เอาอีกแล้วครับ ดึงแห้งกันเนาะ แม่นบ่ตั้งหนักมากบ่ โอ้เขาปลากะมังยังสิดึงแห้งจ้ะ ฮะ ขอใหม่บ่ โอ้ ดึงมา ไปกอใหม่ที่เนี่ยนะ โอ้ แดนก็ใหม่หมดเลยโอ้มันก็ใหม่แล้วอยู่นี่เรื่อยอยู่ วัดซาโพดเจ้าวัดเร็วกว่านี้ของไข่ ออกแล้วบ่ ออกแล้วบ่มา ว้า งาใหม่ขึ้นมาก่อนเลยบ่เนี่ย เหมือนป้าโผล่มาเหมือนเด้อป้างาใหม่ทุกโผล่มา โอ้ย กอขากอเนี่ยซะเนาะบ่เนี่ย บ่รุดดอกเอาขึ้นมาทางใหม่นั่นน่ะ โอ้ยก็จะจ่อเนาะ ดึงมาเรื่อยๆดิ
อร่อยนะ มาเล่นดู ไอ้หลอกตัวนี้มันขาดหักตูดมันสิหลุด ลองรุ่นมึง หน้าเอ้ยอีหยังดอกนี่ใหม่มาแล้วกลางๆเลย
โอ้มันบ่เป็นปลาหน่อยได้เนี่ย
เออ บ่แม่นปลาหน่อยแล้วเห็นบ่จังว่าลอกมันบ่อันนี้จังว่า เนี่ยลอก
มันไม่โกใหม่ได้เนี่ย คือว่ามันออกอ่ะ
มันออกแล้วปล่อยมันก็ออกแล้ว เออพูดน่ะนั่นพูดล่ะ พูดว่า
โอ้
ออกปลาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาใหม่มันไม่ออกก็นี่นี่
เอาไหม
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้เอาไว้ให้หน่อเพิ่นหน่อ มาใหญ่ครับผม
เอาครับ ครับต้อย ไปพุ่น
เดี๋ยวตักมาเลย
เนี่ยตัก ไปเบิ่งเบิ่ง เอาพี่น้องเอาเบิ่งเอา ใจยังไงไอ้ลอกก็ลอกหัก
โอ้ยี่สกยี่สก ตกงามเลย
เรื่อยต่อยแล้วมันจะเข้าไหม นะครับพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาจะกอดหมูเลยเว้ยแต่มักผลไม้ร่วมทำงานไว้เถอะ
เออน้ำมักผลไม้ร่วมพี่น้องเอ้ย
โอ้ใส่โอ้ใส่สองใส่สองครับเนี่ย
ลอกกระหักครับพี่น้องเอ้ย
ขอป้าอะไรเนี่ยนี่โอ้
เออลอกกระหักพี่น้องเอ้ย
สองคืนสองคืนตัวนี้เอาตักเอาง่ายๆเนี่ย เอาละตักเอา โอ้ย
ลอกกระหักพี่น้องเอ้ย
ปานเลย
โอ
โอ้ใส่สอ้งปัวเลยวะ สองปัวอู้หนักแฮง
สั่นที่แหละมันเป็น ตับสิได้ปลาใหญ่ปลาหยังอยู่มื้อนี้คิดว่า
โอ้ยางมากก็ใส่เลยแม่
เออ
เปิดคลิปครับมันนานาครับของไอ้เพื่อนครับผม้
ครับโอ
ครับเมียนามักผลไม้ร่วมครับผม
มีความรู้สึกว่าคือสิได้ตัวใหญ่นะบอกอ้ายเพิ่นเมื่อกี้
เอ อ
โอ้คงสิได้ตัวให้ญ่แท้วะ
โอ ยคุ้มคุ้มคุ้ม
กำไปใส่ โอ้ เสือกรุดแล้วบ่ ระวังโดดลงน้ำเด้อ
ครับนะ
ว่านะโอ้ยครับ
น้ำมักผลไม้ร่วมครับทำงานดีครับผม
น้ำมักผลไม้ร่วมครับ
มาจุดนี้คลองนี้ย่ำใดบ่เคยผิดหวังครับ
ครับ
เนี่ยนี่ครับผม
ยังว่าส่งคือสิ ถือกอยู่ยังวะ
ไปใส่นอกกัน โอ้เปลี่ยนเนื้อกันครับด้วยเหรอ กำลังครับผม แต้มแรกไม่แล้วครับ ครับขนาดนี้พอท่านมีบริกินเขาจะคนเลยครับผม ครับก็ทำการ เก็บกับเขากินครับมื้อนี้ ครับ ต้มปลาขะแยงครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ต้มครับ ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอ้ยจีบหอยฟอมมาเปิดฝาหม้อนะ
เร็วเร็วรถมา ยังไง
ได้ละ ปลากระแยงครับ เจอไปกระเพราครับนะ ทุกเลย โอ้หอมครับ กินครับนะ ข้าวเช้าครับวันนี้ครับเป็นเวลาก็ จักโมงนะ9 โมงเกือบ10 โมงนะต่อน้ำกันครับผม
จวด มาแม่ต้อย
มา
จวด
เอ้ย
สอดแล้วสอด สอดงอๆไหม
ก่อนอาหารครับนะ
สอดเก็บไป
อ้าย ครับนะ เอาแห้งก่อนเดี๋ยวลุยต่อ ขอทาครับครับตกใจค่าเหลืองอยู่ปะเนี่ย เขาอยู่ไม้ครับความบรรยากาศครับนะ
วัดเบิดมือ
วันนี้ร่มแรงเป็นพิเศษครับ
เบิดนะครับ
เลย
น้ำปานะเบิด น้ำเบิด
แนวตอนกับเมื่อนะครับ โอ้ข้าวเหนียวกลายเป็นข้าวเจ้าแล้ว
โอ้สวยสวยน้ำมันมาแล้วเว้ย
โอ้ ผ่าน
รับขนาด โวยละบาด
เดี๋ยวขอจับคนกันบรรยากาศมันได้ครับก็เลยเอาหมอมาต้มปลากินกับปลาขะแยงใบเขาหลายครับ โอเคครับนานๆเดี๋ยวขออย่างเขาครับผม เดี๋ยวกินเขาอิ่มแล้วเดี๋ยว ลุยกันต่อ โอ้แต่ปลาแล้วคนก็อิ่มหมาก็อิ่ม ครับ เอาหัวปลา เอ้ย ถือเรียกแล้วมึงมาเนี่ย กินของแสบ
ตามตลอดมึง อีดัง
มาทุกคลิปเลย เห็นเขามามันก็แล่น้ำกดรถ หูจักเด่นมาดูแหละ
ยังอ่ะตัวใหญ่บ่
ครั้งที่สาม <laughs> ครับบ่ขาดเลยเนาะปลากระมังเพิ่นเนาะ เขาดีครับ อยู่บ่อยู่บ่ กระมังบ่ เรื่องคัดโกงงามเลย ปั๊บ อุ้ย
กระมังกระมังคักป่า
มังใส่งามเลยครับนานา ครับ ปลาเราแขกเจียมเดือนครับผม เดี๋ยวนี้ด้งกระมังเลยครับใส่งามพร้อม มั่งครับผมเจ็ดเริ่มครับนะ บ่มีหยังมากไปครับสำหรับข้อนี้ครับ มั่งไม่แต้มครับ กันสอดเลยครับผม มั่งครับ ใส่กำลัง สอดก็เฮ็ดตัวส่งครับนั่นน่ะ ครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็เงียบอีกแล้วครับนานา ช่วงกินข้าวแล้วว่างหันนะปลาเขาดีอยู่ครับ สี่หาขั้นสอนเลย เรียงกันเลยครับผม ที่นี่ก็เงียบ ถ้าลุ้นไปเรื่อยๆครับนะว่าสิผ่านบ่ครับผมมื้อนี้ ทางง่ายเพิ่นก็เงียบเหมือนกันครับผมทางฝั่งพุ่น ข้างพุ่นก็คนละ4คัน5คันครับ ผมก็ลง4คันครับ ส่ำนี้แหละครับขี้คร้านปั่นเหยื่อ เข้ามา6ลง4ครับ คลื่นมาอีกแล้วว่ามันน้ำจากพะยา <laughs> โอ้ยหลุดซ้ำ <laughs> มาฮอดแล้วนะวิ่งหลุดอีก โอ้ยบ่น่าทวงแดดเลยมาอีก
เออ
โอ้สองหมากสองตัว คุ้มอีหลีเนาะ
ตะกอแล่น
ผ่านผ่านผ่านเพิ่นจัดอีกแล้วครับปลาทูครับ ครับ แพ็คคู่มาเลยปลาขะแยง
เกียร์จับเกียร์ตรงไหนล่ะ
ครับ มันมาแล้วครับยังหาเกียร์บ่ นั่นละอยู่ได้ร่องนั่นละลองเคลียร์เบิ่งมึง
หนู
ครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ครับ เป็นเวลาประมาณบ่าย 3ครับ 3:30ครับตอนนี้ ครับช่วงบ่ายมาหนีเงียบครับนานาปลาบ่ค่อยเข้าเลยครับผม ปลากินห่าง เดี๋ยวผมก็ทยอยเก็บเบ็ดครับนานาเดี๋ยวไปสรุปยอดกันมื้อนี้ บางจุดบางข้างปลามันกินผมก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับผมเพราะว่าอาทิตย์ต้นช่วงนั้นเฮ็ดกับข้าว แล้วก็อยู่คนละจุดกับบ่ายเพิ่นครับผม ผมก็กินห่างแฮงมื้อนี้ บ่มีหยังมาประทับใจเลยครับ <laughs> โอเคครับนานาเดี๋ยวก็อยากเก็บเบ็ดจักหน่อยเดี๋ยวสรุปยอดครับผม ครับนานา รอบเก็บเบ็ดครับเนี่ย กำลังใส่งามเลยครับ เดี๋ยวทยอยเก็บเบ็ดครับจะกินได้ยามใดบ่รู้เรื่องเลย ครับนานาผลงานมื้อนี้ครับผม มาร่วมครับ ยกเกือบพวกขึ้น โอ้หลายเนี่ย ครับผม กระมังล้วนๆครับนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับปลากระมังครับนา กับปลายี่สกก็ตายแล้วครับผมใส่ลังโฟมไว้ละ ปลามันนี่ก็โอ้ ประมาณ5 โลได้ครับเนี่ย4 โล5 โลได้ครับเนี่ยปลาอยู่นี่เนี่ย ครับรวมกับปลายี่สกกับประมาณ2 กิโล ประมาณ7-8 กิโลครับ ตัวตายก็มีในลังโฟม โอเคครับนาน่าขอจบคลิปนี้แล้วครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ ครับมันมาครับนานานี่ก็เดี๋ยวเวลากลับแล้วครับผม ครับก่อนสิกลับก็เก็บขยะทำความสะอาดไม้เรียบร้อยแล้วครับนานานี่ครับ บ่มีขยะจักไหนจักหน่อยเลยครับผม ครับนานาออกไม้ก็อย่าลืมฝากเก็บขยะนี้ด้วยครับผม ครับนี่ก็นานาที่เพิ่นมาตกนำกันวันอาทิตย์ที่แล้วครับผม ให้เพิ่นมาตกไม้เก่าเพิ่น ไม้เก่าเพิ่นกับไม้เก่าผมเดี๋ยว <laughs> ครับมาสับไม้เก่าเพิ่นครับมาเบิ่งปลาเพิ่นครับผม โอ้เมื่อเพิ่นว่าได้ปลาใส่งามอยู่เพิ่นว่า โอ้นวลจันทร์โอ้นวลจันทร์ใส่ไงเลยครับ โอ้ของใหญ่ตัวเนี่ย นวลจันทร์บ่เนี่ยหรือยี่สกเนี่ย โอ้นวลจันทร์ใส่โล มันโลหนึ่งโลสองนี่ละ โอ้มันเนี่ยมันปลาใหญ่ตัวเนี่ย ของได้ตัวหนึ่ง ครับนะ ครับ เมนูมื้อนี้ครับผมทอดปลาส้มครับครับบักพริกแดงๆเขียวเผ็ดๆครับกับข้าวเหนียวครับนี่ครับ เมนูง่ายๆครับผมหาเองทำเองกินเองครับผม ครับ หามาได้ก็ทำกินครับนานา ครับเมนูแซ่บๆครับขออนุญาตเข้ากันเด้อครับผม